ทุกศาสนา มีคำสอน บอกไว้ทุกตอนให้เป็นคนดี มอบความรัก กับทุกสิ่งที่มี ชีวิตจากการทำดีจะมีแต่สุขใจ ไม่มีหลักคำสอนใด ฝังใจให้ทำร้าย มีแต่ล้อมจิตใจไว้เป็นคนครองธรรม มีรอยยิ้มบอกความงามเมื่อหัวใจไม่มืดดำทุกอย่างคิดดีก่อนทำจะนำความสุขเอ่ย ทำนำชีวิต ให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคนคลองธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คนครองธรรมวันนี้ ลบมาเจอกับท่านผู้ชมเป็นประจำตอนเช้ามืดๆนะครับในส่วนของคนครองธรรมแน่นอนเลยครับในการพูดคุยชื่อรายการ ก็น่าจะบอกได้แล้วว่าเรื่องที่นำมาคุย น่าจะเป็นเรื่องแห่งความดีครับ วันนี้ผมตั้งหัวข้อเรื่องเอาไว้ว่า ปฏิบัติตามกฎ ให้เหมาะสมกับโลกยุคใหม่ คำว่าโลกยุคใหม่คือโลกยุคโลกาภิวัตน์ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมวัฒนธรรม ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโลกทัศน์ อาจจะทำให้หลายๆคนเที่ยวมัวเที่ยวเคลอะเที่ยวหลง เที่ยวล้ำๆถ้าเป็นภาษาใต้ง่ายๆต้องระมัดระวังและปฏิบัติตามให้ดีวันนี้ผมจะคุยกับ ผู้ทรงคุณวุฒิท่านหนึ่งซึ่งมานั่งอยู่แก่ๆผมแล้ว ก่อนที่จะคุยครับ ไปพบกับจิงเกิลของรายการก่อนเดี๋ยวรับมาครับเชิญครับ
ลงในใจของคนคลองธรรม
ลบมาในรายการของเราครับจะได้คุยกับ ฮัจญียูซุฟ ทรงเลิศครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่งในวงการมุสลิมขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ฮัจญีครับ ผมตั้งชื่อรายการว่า
ครับ
คนครองธรรมถึงในขณะเดียวกันครับผมตั้งชื่อตอนว่าการปฏิบัติตามกฎ
ครับผม
ให้เข้ากับโลกยุคใหม่ คำว่าโลกยุคใหม่ในความหมาย ผมอยากให้ฮัจญีได้อธิบายนิดนึง
โลกยุคใหม่เนี่ย
ครับ
ครับคือเป็นโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากที่สุด
อืมอืม
นะ ในด้านเทคโนโลยี และก็ในด้าน อื่นๆมากมาย
อืม
นะเพราะฉะนั้น เราต้องปรับตัวอย่างไรให้เข้ากับโลกยุคใหม่
ครับ
หมายถึงว่าคนของเราเนี่ย จะต้อง เข้าไปยุคเข้าไปดูแลเรื่องของศาสนาเป็นสำคัญ
อืมครับ ครับ
การที่เราอยู่ในหลักการศาสนาเนี่ยจะทำให้เรา เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่สุดเพราะ โลกยุคใหม่เนี่ย มันทั้งดีและทั้งไม่ดีมาพร้อมกัน
อืมอืม
นะถ้าเราใช้สิ่งเทคโนโลยีไม่ไม่ให้เข้ากับหลักศาสนา จะเรื่นรุ่งจะเรื่นรุ่งเรือง โดยการ ทำพันธุ์ให้เรา ได้ใช้เทคโนโลยี ในด้านศาสนาให้มากที่สุด
อืมอืมอืม
โดยการเอาสิ่งที่ดีๆที่มีอยู่ในมือถือนะในตรงนี้เทคโนโลยีต่างๆให้เข้ากับโลกศาสนาได้มากที่สุดเรื่องการติดต่อเรื่อง
ครับ อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกัน
อืม
อันนี้ เรา มาประยุกต์ใช้
ครับ
คนแต่ก่อนไม่มีทุกเทคโนโลยีทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
ครับ
ในเรื่องการ เรื่องเรื่องการ มนุษยสัมพันธ์เรื่องเรื่องการติดต่ออันนี้
การติดต่อสื่อสาร
สื่อสารอันนี้
การส่งข่าวคราว
ถูกต้องครับ
อยู่มักกะ
อยู่มักกะก็คุยกันได้อยู่ทั่วโลกก็เล่นกันได้เห็นหน้ากันได้อันนี้
คุยกันได้เล่นกันได้ เหมือนกับว่าเหมือนกับว่า สมัยก่อนนะเวลาคิดถึงใครก็จะไปเมกกะเป็นระยะเวลาสิบปียี่สิบปี
ถูกต้องถูกต้อง
คิดถึงเก็บจดหมายกันสามวันสามคืน
ติดถึง เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องแล้ว
หยก
ภายในหนึ่งนาทีก็คุยกันได้แล้วเห็นหน้าเห็นตากันแล้วทำอะไรก็ได้
ครับ
นี่คือโลกยุคใหม่ ที่เราสามารถเอาของดีๆมาใช้ได้ แต่ถ้าไม่ก่อนเนี่ยเราก็เขียนจดหมายโทรศัพท์อะไรกันมันมา ถึงเรื่องพันนี้
อืม
เราสามารถเอามาปรับปรุงใช้ในเรื่องของศาสนานี่คือเป็นโลกยุคใหม่ ที่เรากำลังค้นหาเราต้องตามให้ทัน
ครับ อืม
กับโลกยุคใหม่เนี่ยตามให้ทัน ทีนี้จะทำบันทึกให้ดีที่สุดนะ
ครับ
ทำบันทึกให้ดีที่สุด สิ่งที่ดีๆตรงนี้เราเอามาใช้กับคนมุสลิมมาติดต่อสื่อสารมาติดต่อค้าขาย
อืม
เรื่องการติดต่อทุกเรื่อง
ครับ
อยู่ในมือถือเราสามารถเห็นกันได้ ทุกวันนี่เราสามารถติดต่อกันได้ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละประเทศ นะหรือว่าอยู่คนคนต่างจังหวัดเราสามารถที่จะ เห็นกันได้
อืมอืม
นะ ถึงคลอง เราคลองใจของไรก็เราท่ามกันได้อ่าเนี่ย
ครับ
ซึ่งเรา รับกันได้ตลอดนะ
อืม
เขานึกถึงกับโทรมาหาเราเรานึกถึงกับโทรหาเขา
และถึงข้อข้อสำคัญต้องอยู่ในหลักการด้วย
ในเรื่อง ในหลักการศาสนาใช่ครับ
เพราะว่าไอ้การใช้สื่อ หรือว่าการใช้โทรศัพท์
ครับ
สามารถที่จะทำให้อะไรให้เรื่องพิษเป็นเรื่องโทษไอ้เรื่องโทษเป็นเรื่องพิษ เรื่องบาปเป็นบุญเรื่องบุญเป็นบาป
อ่ะ อ่ะอันนี้ <laughs> ซึ่งเราเราต้องต้องระมัดระวัง
ครับครับ
ถ้าทำดีก็ได้มากทำชั่วก็ได้มากอย่างเช่นอย่างเช่นว่า
ครับ
ถ้าเราจะทำดีเนี่ย เราไล่เข้าไปแป๊บเดียวเนี่ยเลื่อนลงเฟซทีเดียวเนี่ยสักข้องดีเนี่ย ก็จะได้บุญตอบแทนมามาก
อืม
แต่ถ้าเมื่อนึงเมื่อใดเรา ไล่ข้องที่ไม่ดี
ตรงของที่ไม่เอ่อที่ไม่ดี
ที่ไม่เป็นส่งข้องที่ไม่ดีเนี่ยไม่รู้จะมาอัพที่มาอัพให้ใครมันไปทั่วโลกอ่ะ ถ้าลงเฟซนี่ไปทั่วโลกแต่ถ้าลงไลน์ในเฉพาะกลุ่มไปกันแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราใช้เครื่องมือสื่อสารตรงนี้ให้ถูกตามหลักศาสนาอย่าให้เป็นการว่า
ครับ
ติดพิษลัก
อืม
ถ้าพิษลักนี่ไม่รู้ข้อมาอัพกับใคร
พอไม่รู้ก็เห็นมั่ง
ใครยินมั้ง
ก็เหมือนแต่ว่าถ้าเกิดส่งไปแล้ว
<laughs>
ของพิษพิษ
ของพิษพิษ
ยกตัวอย่างว่าของขี้ยอกเนี่ย
ของเคี้ยวอันนี้ คือไม่จริงแต่เราลงแล้ว
อ่า
แช่ข้องไม่จริงแหล่ข้องไม่จริงเราก็ ส่งต่อเลย
ถือว่าเป็นบาปไหมเนี่ย
ในลักษณะที่ว่าเป็นบาปนะ
อืม
ลักษณะที่ว่าเป็นบาปไม่ใช่เป็นของที่นุกร้อยไม่ใช่
อืม
นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวัง
ครับ
ลักษณะเมีย พูดต่อหน้าหรือว่าลับหลังก็แล้วแต่ ถ้าเป็นการที่ ใครตรงข้ามไม่ชอบ ถือว่าผิดหลักศาสนา
อืม
นะถือว่าเป็นการนินทา
อืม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 
ซึ่งการนินทาเนี่ยต้องเข้ามาอับ
อืม
นะมันไม่ใช่ว่าเป็นเป็นอะไรว่าอะไรว่าฮักกุลลอฮ์
ครับ
เราจะต้องมาข้อมาอับกัน นะถ้าฮักกุลอาดัมอ่าฮักฮักฮักกุลลอฮ์ คือเราว่างเรากับอัลลอฮ์ไอ้นี่มันเป็นฮักกุลอาดัม ระหว่างมนุษย์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าข้อโตต่อล้อแล้วเนี่ยต้องข้อต่อ
ครับ
มนุษย์ก่อน
อืม
นะต้องข้อมาอัพกันก่อน
ครับ
ถ้าเราไล่ไปพิษพิษ ส่งข้อความพิษพิษไม่ให้เผือนเครื่องกันเนี่ย อันนี้ต้องข้อมาซึ่งถ้าไปเทคโนโลยีนี่เราไม่รู้ว่าไปข้อที่ใคร
อืม
มันเยอะมาก
ผมคนมันเห็นมาก
เห็นมาก
ซึ่งคนต่างคนก็คนต่างโลกทะเลาะกันง่ายๆคนต่างโลก
ใช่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 คนต่างโลกเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ ถ้าเราเอาหลักการศาสนามาใช้เนี่ยเทคโนโลยีทำอะไรไม่ได้ เพราะเราตระหนักว่าหลักศาสนา
ครับ
อ่าหลักศาสนาเนี่ย คือจริงๆแล้วลักษณะนี้ถูกศาสนาพูดถึงว่าข้อปเนี่ยแต่ว่าจะปฏิบัติกันได้อย่างไรมันขึ้นอยู่กับส่วนบุคคล
คือหลักศาสนาแน่นอนแหละครับความเป็นมุสลิมหนึ่งการอ่านคัมภีร์พระมหากาลกุรอานเหมือนที่เราเห็นอยู่
ครับ
สองเรื่องของ การละหมาด เรื่องการชุกรต่ออัลลอฮ์
ครับ
เรื่องการศึกษาเราเรียน ในเรื่องของศาสนา
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นความจำเป็นสำหรับเยาวชน ถูกไหม
ถูกต้อง อันนี้คือคือเรื่อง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 เขาเรียกว่าเรื่อง รู้รู้หน้าที่
ครับ
รู้หน้าที่รู้จักเวลา จะทำอะไรกันคือเวลานี่สำคัญมากที่สุดถ้าเราพลาดไปแม้ว่านิดเดียวถือมากลับมาไม่ได้แล้ว
อืม
นะวันนี้เราพูดดีแต่ว่าเราไปแก้ตัวไม่ใช่แก้ตัวนะ เพราะว่าเวลาที่ผ่านไปมันไม่ย้อนกลับมาแล้ว
อืมอืม
เวลาที่ทำดีทำได้เลยโดยไม่ต้องว่าเออต้องไปแก้ตัวทีหลังจะพูดดีกับใครก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้น ให้ใจเย็นๆไว้สักนิดหนึ่งจะพูดอะไรออกไปให้คิดถึงลักษณะ
กว่าจะแรงออกไป
กว่าจะแรงออกไปว่า
ต้องคิด
ต้องคิด
ไอ้ไอ้คิดแต่ว่าคือคิดแบบให้ละเอียดลึกซึ้ง
เลย ครับทุกต้องทุกต้องทุกต้อง
ใช่ไหม
แต่ถ้าเมื่อนึงเมื่อได้เราคิดเรื่อยๆนุกกับร้อย
อืม
ไม่ได้ว่าบ้านเราว่านุกกับร้อย
นุกกับร้อย ผ่อนเลย
<laughs> ผ่อนเลย ไม่ได้
แก้แก้ตัวก็ลำบาก
อันนี้ มันต้อง ต้องต้องมีจิตสำนึกอ่ะ
ครับ
ต้องมีจิตสำนึกคนว่ามันจะทำมันเพื่อได้ นะถ้าคนนึงยิงพูดยิงร้อยเผื่อนย่อเข้ากันแล้วไปเยอะ
บอยมาจาระโพงนะ
บ้านเรา <laughs> ทีนี้ลักษณะอิสลามเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ใช้ได้เป็นปัจจุบันตลอด
ครับ คือเวอร์ชันมันทันสมัยตลอด
เวอร์ชั่นของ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 มุสลิมนะพูดยกตัวตัวอย่างง่ายๆว่าโควิดที่มันผ่านมาเนี่ย
ครับ อ่าอ่า
เอายกง่ายๆเลยนะเขาว่าต้องล้างมือล้างหน้า
ครับ อืม
ใช่ไหมแต่ลักษณะอิสลามนี่ก็ใช้มาในเรื่องมายังเขาล้างมาตั้งแต่นู้น
ก็คือล้างมือ
ล้างมือ
ล้างศีรษะล้างหน้า
ล้างศีรษะล้างหน้า
ล้างหู
อ่า ไอ้นี่ก็ใช้มา
ก็คือการเอาน้ำมายั้งว่างั้นเถอะ
การเอาน้ำมายัง
ครับ
นี่เป็นโลกที่ทันสมัยซึ่งที่เขามารู้ว่าตรงนี้ว่าต้องมาล้าง แต่ยิ่งมุสลิมเนี่ยก็ใช้มาก่อนแล้ว นะเขาใช้มา ตั้งแต่พอวานอากันมาเล็กต้องใช้หลังหน้าหลังตาวันหนึ่งห้าเวลาแล้ว
ครับ
นะไอ้นี่คือโลกยุคใหม่ก็ว่าเพิ่งมารู้ว่าต้องล้างมือ
ถือว่าเป็นส่วนดีของความเป็นมุสลิมอยู่แล้วตรงนี้
ถึงเป็นส่วนนี้ ใช่ใช่ใช่มุสลิมไม่ถือไม่ไม่ถือว่านักนะ
อืม อืม
ไม่ถือว่านักอันนั้นห้าครั้งที่กินข้าวแล้วก็ล้างมือแล้ว
อืมอืม
แต่ไม่นี่คือ คือหลักศาสนา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสำหรับมุสลิมเนี่ยไม่เป็นการนัก นะเพราะทำกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว
เป็นประจำ
เป็นประจำอยู่แล้วซึ่งที่นี่ ศาสนาอื่นเขาเพิ่งรู้ว่าอันนี้ เอามาใช้ต้องมาบังคับ
อืมอืม
แต่สำหรับมุสลิมเนี่ยคือศาสนาอิสลามเนี่ยเขาใช้มาตลอดแล้ว
ครับ อืม
นะคือเป็นโลกปัจจุบันหมด สมัยก่อน อีพูดอีกนิดนึง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ย เรื่องทำเสื้อคำ คลิป อวัยวะเพศ
อืมอืม
ของผู้ชาย
อืม
อันนี้ มุสลิมเขาทำมาตั้งแต่ก่อนแล้ว
อืม
แต่ว่าโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าเขาทำแบบนี้มันสะอาด
อืม
ตั้งแต่ใส่มันนบีมาแล้ว
อืม
นะตั้งแต่ใส่มันนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนี่ในเรื่องการแพทย์
ครับ
นะคือความสะอาด
การรักษาความสะอาดของร่างกาย
ของร่างกาย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกเรื่อง สำหรับศาสนาอิสลามแล้ว
ครับ
เป็นโลกปัจจุบันอยู่ตลอด นะไม่มีการตกต่ำไม่มีการอะไรกันทีนี้ทุกเรื่องยุคใหม่เนี่ยมันจะ มาต้านต่อต้านเรื่องศาสนาอิสลามเนี่ยอยู่เรื่องนึง
ครับ
เรื่องประชาธิปไตย
ครับ
กับเรื่องศาสนาอิสลามเนี่ยศาสนาอิสลามเนี่ยเราใช้กตัญญูรู้คุณกตเวที ให้เกียรติ ให้เกียรติตั้งแต่พ่อแม่ ให้เกียรติตั้งแต่ คนรอบข้าง
ครับ
พี่น้องมานาอา
อืม
นะ ตรงกันข้ามกับประชาธิปไตย
อืม
ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่าประชาธิปไตยเนี่ย ไม่รู้ คุณค่าของกตัญญูกตเวที
อืม
พ่อแม่เลี้ยงมาแทนที่จะต้องรับผิดชอบว่าต้องดูแลเมื่อตอนตอนแก่
อืม
เอาไปไว้ในคนชรา
อืมกลายเป็นเรื่องอื่นเลย
กลายเป็นเรื่องอื่นไม่รู้จักหน้าที่ไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ไม่รู้จัก
เพราะว่าเพราะว่าคือในความหมายถ้าเกิดว่าเป็นบุตรที่ดี ก็ต้องรู้จักเคารพ
เคารพพ่อแม่ให้เกียรติให้เกียรติ
กตัญญู ให้เกียรติและก็สำคัญต้องหลอกลองเลี้ยง
นะ ต้องเลี้ยง
เพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาจนใหญ่
ครับ
พอพ่อแม่แก่เราก็ต้องเลี้ยงพ่อแม่
เราต้องเลี้ยงด้วยใช่ แต่ยุคสมัยใหม่เนี่ย
อืมบางครั้งเนาะที่เราเห็น
คือเราเห็น ถุมพ่อแม่
อืม
แต่ถ้าในหลักการอิสลามล่ะ
อืม
การที่จะพูดยามก็ไม่ได้แล้ว
ครับ
คือถือว่าเป็นบาปใหญ่
อืมครับ
นะเป็นบาปใหญ่เพราะฉะนั้นการดูแลพ่อแม่จะพูดยามไม่ได้ถ้าทำอย่างอื่น
อืม
แสดงว่าแรงไป
รุนแรงมากเลย
รุนแรงมากเลย
ข่าวคราวที่เราเห็นอยู่นะวันนี้ทางทางโซเชียล แต่เราเห็นไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เลยมักจะจริง
ครับ
ภาพที่ออกมาปรากฏนั่นนะคือในความหมายก็คือเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิด
ไม่น่าจะเกิด แต่ถ้าเหมือนนึงเหมือนใดจะแก้ปัญหาสังคม
ครับ
โดยการเอาหลักศาสนามาใช้หรือไม่ถึงอย่างนี้หลักศาสนาอิสลาม
ครับ
ซึ่งที่มีในกุรอานเขาบอกตลอด ว่าต้องให้เกียรติคน ต้องให้เกียรติพ่อแม่และคนรอบข้าง
ครับ
นะต้องพูดดีคุยดี นะมีอะไรก็ปรึกษากัน ไม่ใช่ใช้หลักประชาธิปไตย
อืม
ถ้าใช้หลักประชาธิปไตย เกินขอบเขต
อ่าใช่ใช่
พอเกินขอบเขตเนี่ยวุ่นวายมันก็เกิด
อืม
ความวุ่นวายมันเกิด นะพอเกิดถึงที่นี้อีหันไปพึ่งใคร
อืม
หันไปเรื่องลักษณะไหน
จบเลย
เพราะฉะนั้นจบเลย แต่ว่าพุทธทางทางทางประเทศไทยนี่ของเราเนี่ยหลักของศาสนาพุทธที่เราใช้ว่า
ครับ
หลัก ศีลห้า
ครับ
ถ้าเอาศีลห้ามาใช้นี่ได้ทุกศาสนาเลย
ก็ถือว่าเป็นอะไรสิ่งที่ดีทันเพ
เทคนิคเรื่องไป
ถูกศาสนาแต่แต่ก็สอนมา
ครับ ให้รู้จักหน้าที่ให้รู้จักหน้าที่ว่าเออ หน้าที่ของของเราตอนนี้เป็นไรนะ
ครับ
เอาถ้าเป็นลูกก็เป็นลูกที่ดีได้ไหม
อืม
ถ้าเป็นหมาก็หมาที่ดีได้ไหม นะ
ครับ
อ่าคนนึงเนี่ยมันมีหลายหน้าที่
อืม
ทีนี้หน้าที่แต่ละหน้าที่เราทำให้มันดีได้ไหม ถ้าเรานึกเหมือนนึกเหมือนได้เราทำหน้าที่ตรงนี้เป็นลูกที่ดีได้
อืม ครับ
เป็นพ่อแม่ที่ดีได้
ครับ
เป็น บุคคลที่ดีของชุมชนได้
อ่าอ่า
ของประเทศได้
ของประเทศนั่นแหละนั่นแหละสำคัญ
อ่าทีนี้มันรวมมาจากไหนล่ะมันต้องรวมมาจากศาสนา ให้รู้ว่าอันเนี้ย
ใช่
ศาสนาเนี่ยสร้างเท่าในเราเนี่ยให้เกียรติ
อืม
ให้รู้หน้าที่
อืม
พอเรารู้หน้าที่เนี่ยเราแก้ปัญหาสังคมได้ในเรื่องใน
ครับ
ในเรื่องของ จะ ปรับปรุงให้เข้ากับโลกยุคใหม่
อืมอืม
นะปรับปรุงได้หมดเลย
คือหลักษณะของคำว่าโลกยุคใหม่นี่ คือพยายามที่จะบอกว่าณวันนี้บางคนอาจจะลืมไปในเรื่องของหลักการเพราะมันคือเรื่องเดียวกันบทสรุปใช่ไหมก็คือหมายถึงว่าบทบทเดียวกันที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขในการในการเป็นอยู่
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
ใช่ไหม
แต่ที่ว่าที่ว่าไม่ไม่เลยคือไม่เรื่องเทคโนโลยี
ใช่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 
นะเมื่อก่อนไม่มีเทคโนโลยีแต่ตรงนี้มันไม่คือเรื่องเทคโนโลยี
ครับ
จึงทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากที่สุด
อืม
นะ เรื่องเรื่องการอยู่การกินการทุกอย่างมันอยู่ในในในเรื่องเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาเข้ากับศาสนาให้ได้
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ใช่เอาศาสนาไปเข้ากับเทคโนโลยีพอศาสนาเนี่ย มันเป็นต้นฉบับ
อืม
ที่จะคนทำให้คนทุกคนเนี่ยอยู่กัน โดยความร่มเย็นโดยความสามัคคี
อืม
โดยความรัก อันเนี้ย
อืมอืมอืม
นะ
ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในสังคม โดยเฉพาะในวันนี้ถ้าเกิดเรา สังเกตแล
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ ลงไปที่เยาวชนน่ะ
ครับ
บางคนเขาใช้เทคโนโลยีในการ ที่ที่เขาถืออยู่ในมือว่ากันเถอะ
ครับผม
เขาสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้และข้อสำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ดำเนินการตามหลักการของศาสนาจริงๆบางคนที่ผมเห็นนะวันนี้
ครับ ครับถ้าเขาทำจริงถ้าเขาทำจริงๆเนี่ย
อืม
มันจะง่ายมากในการเรียนการศึกษา
ครับ
การหาข้อมูลต่างๆในเรื่องศาสนาอิสลามเนี่ยง่ายมาก
อืม
เพียงแต่เราสงสัยตรงไหนเราก็ไปถามครูได้หรือว่ามันมีอยู่ในในใน ใน YouTube นะเรื่องนี้มีเยอะมาก
ครับ
นะคนที่จะให้ความรู้ตรงนี้ถ้าเราใช้ตรงนี้มาแบบเป็นผลประโยชน์ ให้เกิดผลประโยชน์กับเรากับสังคมได้มากทีเดียว
อืม อืม
นะเพราะว่ามันเป็นพระสถานที่เปิดกว้างให้กับทุกคนและทุกคนก็พยายามที่จะให้ข้าวไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่า
ครับ
คนสมัยใหม่มันไม่ชอบแล้วในเรื่องศาสนา
อย่าไปอย่าไปลืม
อย่าไปลืม
อีมองว่าเรื่องเรื่องการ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 ศึกษาข้อมูลเรื่องของศาสนาเป็นของเชย
ถึง
ลืม
ลืม
เพลิด
อ่านะ
ประมาณนั้นไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้น ทีนี้นั่นที่เราบอกว่าที่มันไม่คือไม่ของเทคโนโลยี
ครับ
แต่ว่าพอแม้ก็อย่างเกิดลูกเลี้ยงลูก นั่งใช้ชีวิตเนี่ยปกติเหมือนเดิมแต่เรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยทำให้เราวุ่นวาย
ครับ อืม
ทำให้เรา อันไหนผิดถูกเราไม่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 แบ่งแยก
อืม
ให้ดี
ครับ
แต่ถ้าเมื่อนึงเมื่อใดเราเป็นพ่อแม่เนี่ยให้ลูกเนี่ยต้องรักรักลูกนี่ต้องเคียนมั่ง
ครับ อืม
ไม่ใช่เอาประชาธิปไตยมาใช้กับพ่อแม่
อืม
ใช่ไหมต้องเคียนมั่งไอ้นี่ผิดนะไอ้นี่ถูกนะต้องเคียนมั่งไม่ใช่ว่าตามประชาธิปไตยเคียนลูกไม่ได้
ครับ
ถ้าเคียนลูกไม่ได้เนี่ยพอแยกกันมามันก็ทิ้งอ่ะ
อืมปะนันปะนันเลย
พูดไม่ได้ พันนั้นเลยต้องเขียน
อืม
คือการเขียนเนี่ยเราได้รู้ว่าพ่อแม่เขียนสมัยผมบอกนิดหนึ่งว่า
จะไม่หมายเรียวแน่ๆเลย
สมัยใหม่เรียวนี่เขาเขียนผมนองนองทะเลาะกันเนี่ย
<laughs> หมายไว้แน่ๆเลย
เขาจะเขียนเลยนะไม่แล่นอง คนแรกเนี่ยเขาบอกว่าที่เขียนผมผมผมอยู่เฉยๆแต่ว่าน้องทะเลาะกันเขาบอกว่าไม่แล่นอง
ครับ คอฮะ
คอห้าไม่แล่นองไม่รับผิดชอบ
เบิ่มว่าเผื่อน
เพิ่มว่าเปื่อน เนี่ยแต่ถ้าชายรักศาสนาถ้าถูกคนแรกดีคนที่สองที่สามตามหมดเลย
อืม
อีกเช่นเดียวกันที่กฎและกฎของอิสลามที่มาใช้เนี่ย ถ้าหมู่หนึ่งเมื่อใดคนหนึ่งเนี่ย ไปฆ่าอีกอีกครอบครัวหนึ่ง
ครับ
มีสิทธิ์ฆ่าตอบ
อืม
มีสิทธิ์ฆ่าตอบ ไม่ต้องไปจับขังคุกไม่ต้องไร ใช่หลักการศาสนาแต่ในปัจจุบันประชาธิปไตยเขาบอกว่ารุนแรง
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้รุนแรงเพราะฉะนั้นคนหล่นคุก
อืม อืมอืม
ใช่ไหม อันนี้สิ่งนี้ซึ่งพระศาสนาพุทธจริงๆคือไอ้ไอ้ไอ้ศีลห้าศีลห้าเนี่ย
อืม
ถ้าใจจริงๆเนี่ย ห้ามห้ามพูดเท็จ ห้ามผิดลูกเมีย
อืม
ห้ามดื่มสุรา
อืม
ใช่ไหม
ศีลห้าห้าข้อ
ศีลห้าห้าข้อเอาศีลห้าห้าข้อมาใช้กับประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยจะเลื่อนอีกหลายสิบเท่า
อืม อืมเพราะว่าทุกอย่างมันจบอยู่ตรง
จบตรงนั้นเลย
ศีลห้า
ศีลห้าหมดเลย
นั่นนั่นคือสิ่งดีแต่ว่าถ้าเกิดเอามาใช้
เอามาใช้เอามาใช้จริงๆ
อยากอยากอีเน้นย้ำหรือว่าอยากอี เอ่ออยากอีบอกสังคมณวันนี้ ถึงเรื่องของหลักการในการใช้ ธรรมะในหัวใจหรือว่าศีลหรือว่า ลักษณะของฮะดีษ ที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์พันปลือมั่งครับพระดีครับ
คือเราพูดง่ายๆว่า ไอ้ที่ศีลห้าที่ว่าที่มาใช้เนี่ย
ครับ
คนคนคนไทยทุกคนไม่ว่าจะนับถึงศาสนาไหนนะเขาถือว่าคนไทย
ครับ
คนไทยเอาของที่ดีๆมาใช้
ครับ อืม
นะเอาศีลห้ามาใช้เนี่ยหลักการศาสนาของมุสลิมก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
อืมครับ
เพราะว่าห้ามโกหกกับศาสนามุสลิมก็ห้าม
อืม
ศาสนาพุทธก็ห้าม
ครับ
แต่การปฏิบัติเนี่ย ใครล่ะเอามาปฏิบัติ
อืม
ต้องให้รัฐบาลเนี่ย มีหน้าที่บังคับใช้
อืม
เรื่องเรื่องได้มั้ง
อืม
หน้าที่พลเมือง
ครับ
หน้าที่พลเมืองเนี่ยสมัยก่อนมี
วิชาหน้าที่พลเมือง
ครับ แต่ทุกวันนี้ให้ไป
อ่า
อ่าอ่าศีลธรรมในโรงเรียนมีซ่อนสมัยก่อน
ครับ
เดี๋ยวนี้ให้ไป
หายไป
ประวัติศาสตร์ สมัยก่อนมี
ครับ
เดี๋ยวนี้ให้ไป
หายไป
ซึ่งเราไม่รู้ว่าต้นตอมาจากไหน
ในความหมายก็คือจู่ๆก็แต่เดี๋ยวว่ากอไก่ข้อไก่ข้อควายกลายเป็นยอหยักเลยอะไรประมาณนั้นเจ๋
ครับครับ
อืม
ซึ่งพอเราไม่รู้ที่มาไม่รู้หน้าที่ไม่รู้จักว่าเชื้อไส้มันมาจากไหน
ครับ
ประเทศที่มาได้เนี่ยใคร ที่ครองมาตรงนี้ที่สู้รบกันมาแต่ก่อนเนี่ยเราไม่รู้ประวัติศาสตร์
อืม อืม อืม
แต่พอมายุคนี้เรารบรัฐออก เลยก็มาถึงด่ากันได้หมดเลย
อืม นั่นคือ
นั่นคือ
สิ่งที่กำลังจะเกิด
เครื่องเสียงมันเกิด
ในขณะเดียวกันฮัจญีครับเวลามันเหลือน้อย
งั้นไม่ปือครับ
ไม่เกินสามนาทีแหละ
ครับผม
ฮัจญีครับอยากจะให้ฮัจญีได้บทสรุป ในเรื่องที่มาคุยกันในวันนี้ การปฏิบัติตัวให้เหมาะสมกับโลกยุคใหม่ถ้าเกิดเราค้าขาย ถ้าเกิดเราเป็นพ่อค้าหรือแม่ค้า
ครับ
หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าขายของอะไรพวกนี้นะ
ครับ
เรามีหลักการในการขาย ให้ลูกค้าของเราพันผือและข้อสำคัญต้องยืนอยู่บนความยุติธรรมพันผือครับ
คือต้องเอาลักษณะมาใช้ทุกๆทุกๆเรื่อง
อืม ครับ
ต้องลักษณะคือความยุติธรรม
อืมอืม
นะความไม่เอาเปรียบของคนในสังคม
ครับ
นะถ้าซื้อของก็คือได้ของเต็ม
อืม
ราคาเต็มของก็ได้เต็ม
ครับ
นี่คือสำหรับการค้าการขาย
อืม
นะการค้าการขายทุกเรื่องที่เราพูดตรงนี้หมายถึงว่า อยู่ในหลักการศาสนา
ครับ
ไม่ได้ฉ้อโกงไม่ได้ผิดสัญญาเรื่องตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตรงไหนมาอาจารย์ ต้องเอาความอะไรก็เรียกว่าความยุติธรรมเอาหลักศาสนามาใช้ในทุกมิติ
อืม อืม
นี่ทุกมิติเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าเรื่องขาค่ายไม่รวมกันเป็นยูไม่ว่าเรื่องของ คำมาขาค่าธรรมะท่าสู้ด้วยกันเนี่ย
อืม
เราจะต้องเอาลักษณะมาใช้
อืม
ลักษณะเนี่ยชายไม่เอาเปรียบคนเพราะฉะนั้นจะทำให้ดีเนี่ยเอาที่ครอบครัวก่อน
อืมครับ
สอนลูกให้รู้ว่านี่หน้าที่อะไรนะความยุติธรรมอยู่บนเขียนเสียก่อน
ครับ
จัดการเสียก่อน แล้วเราทำมันเพื่อให้เราเนี่ยเป็นคนดีของสังคมได้ เป็นคนดีของศาสนาได้เป็นคนดีของประเทศชาติได้ เราต้องเอาลักษณะนำหน้า ในการปฏิบัติในการทำธุรกรรมทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
อืม
ข้อสรุปว่าเราต้องเอาลักษณะมาใช้โดยเฉพาะศาสนาหลักการศาสนาอิสลาม
อืม
ไม่ใช่ว่าดูไปเป็นคนโหดร้ายไม่ใช่
อืม
แต่หลักการศาสนาอิสลามถือว่าเป็นบาปใหญ่
อืม
สำหรับ คนที่เอาเปรียบคน
อืม
นะ ก็ขอให้เป็นคนดีของสังคมก่อน
คือบทสรุปว่าขอให้เป็นคนดีของสังคมว่างั้นเถอะ
ครับวางกันเถอะ
ก็ว่าคนดีของสังคมหนึ่งไม่ต้องอธิบายไม่ต้องเล่งมากเลยว่าว่าปั้นปลือ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณฮัจญียูโซฟทรงเลิศ
ครับ
เทมารวมรายการของเราในขณะเดียวกันครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยที่ติดตามรับชมรายการคนครองธรรมพบกันไหม รอบหน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ